สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน มื้อนี้อันพามาเมืองเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งก็เอิ้นเห็ดผึ้ง แม่มดเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเห็ดผึ้งแม่มดมันเป็นหน้าตาจังใดค่ะมื้อนี้ไปเก็บเห็ดมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะได้ <laughs> พอดี ตอนอันไปเก็บอันฝ่าวเก็บเนาะอันเลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอนี่ค่ะ อันเดี๋ยวอันจะเอาว่างลงให้เบิ่งเนาะ อ่า เห็ดผึ้งนะแม่มดหน้าตาเป็นจังไดเดี๋ยว จะพาให้เบิ่งเนาะ เป็นเห็ดผึ้งแม่มดของต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> อันเก็บมาหมดเลยค่ะ เฒ่าแก่ก็เอาหมด มันก็แซ่บอยู่เนาะค่ะเนาะอันก็มักอยู่ ใจเบิ่งหน้าตาชัดๆเด้อค่ะพี่น้อง มันบ่คือเห็ดผึ้งแม่มดคืออ่าเมืองไทยเฮาใดค่ะ มันคนละอย่างมันน่ะ มันจะใหญ่แล้วก็อวบเนาะ ใหญ่แล้วก็อวบเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ตอนมันน้อยๆกับตอนเพิ่นใหญ่เพิ่นเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เนี่ยอันก็จะเอามา ขูดขาออกแล้วก็ล้างเนาะค่ะ ขออนุญาต มื้อนี้ไปเก็บเห็ดบ่ได้เบิ่งวิดีโอบ่ได้เฮ็ดอ่าวิดีโอเก็บเห็ดให้เบิ่งดอกค่ะเพราะว่า อันฟ้าวเก็บฟ้าวออกมาเนาะค่ะเนาะ พอดีให้แฟนเพิ่นไปไปถ่าก็เกรงใจนางเนาะค่ะ ก็เลยฟ้าวเก็บฟ้าวมาเนาะค่ะเนาะ ป่าอันมันบ่ค่อยมีเห็ดหลายปานใดว่าสิเห็ดเพิ่นก็สิ ส่วนมากมีแต่เห็ดผึ้งแม่มดเนาะนี่ นี่ค่ะพี่น้องอ่า ตอนอ่าตอนเพิ่นน้อยๆหน้าตาเพิ่นสิเป็นจั่งซี้เนาะเห็ดผึ้งแม่มดต่างประเทศเนาะค่ะนี่ นี่ค่ะ อ้วนๆจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ แล้วก็นี่แหละ ทั้งหัวเพิ่นก็สิคล้าย จั่งซี้เนาะ ขาก็สิมีสีเหลืองสีส้มผสมกันเนาะค่ะเนาะ เนี่ย บัดทีนี้เพิ่นเพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นมาเรื่อยเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ ทั้งอ่าตอนตอนเพิ่นน้อยๆอ่าเพิ่นบ่ทันมีด่างแหเนาะข้างล่างเนาะ เอิ้นเห็ดผึ้งแม่มดเนาะเห็ดผึ้งแม่มดอยู่เมืองไทยเฮาก็ อ่า นี่ค่ะพี่น้องขาสีเหลืองๆส้มๆเนาะค่ะนี่ นี่กำลังพอดีกินเลยค่ะพี่น้อง อืม เบิ่ง นี่ค่ะ อันพวกแมงพวกหยังมันเจาะกินเฮาก็กินได้คือกันแต่ว่าเห็ดผึ้งแม่มดก็คือว่า อ่าเบิ่งค่ะพี่น้องอ้วนๆอวบๆนี่ ตอนเพิ่นหนุ่มๆน้อยๆเนาะ เพิ่นเฒ่าไปเรื่อยเพิ่นก็สิบานออกจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ใต้ท้องก็สิเป็นคือรังผึ้งเนาะเห็ดผึ้งแม่มด ขาสิเป็นจั่งซี้ค่ะ ลายๆสีส้มๆเหลืองๆเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เนี่ย มดแมงกินได้คนเฮาก็กินได้คือกันเนาะแนมเห็นบ่คะเนี่ย อันก็ได้มาหลายเติบอยู่เนาะได้ เบิ่งค่ะพี่น้อง ได้บ่แม่นสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สิบกว่าดอก เนี่ยบ่เทิงกิน แต่ว่าอันเบิ่งเดียวค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะเห็ดผึ้งแม่มดลักษณะสิเป็นจังซี่เนาะ นี่ ขาอ่าอ่าลายอ่าแดงๆเหลืองๆส้มๆเหลืองๆเนาะขาเพิ่นเนาะ นี่ ทางล่างก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ เพิ่นบ่ทันเฒ่าเพิ่นก็บ่ทันเป็นดังแหเนาะ อันนี้คือเห็ดผึ้งแม่มดต่างประเทศกินได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่า เวลาเฮาละอ่าเวลา อ่าเฮาสิกินอยู่นี่เนาะ เฮาต้องล้าง อันอันจะลองล้างสองสามน้ำเองเนาะค่ะเนาะแล้วก็ อันก็ต้มน้ำมันออกสองเทื่อแล้วจะอันจังค่อยอันสิประกอบอาหาร หรือว่านี่เบิ่งที่น้องกำลังพอกินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เนี่ยได้มาซ้ำนี่แหละค่ะ เนี่ยเบิ่งดีๆค่ะเห็ดผึ้งแม่มดต่างประเทศนี่ เป็นจังซี่ค่ะ แม่เมืองนี่ กินได้แล้วค่ะเนาะ ตอนอันมาอยู่ใหม่ๆอันบ่ฮู้ดอกว่ามันกินได้บ่กินได้อันก็โทรไปถามรุ่นพี่ที่เพิ่นมาอยู่ดนแล้วเนาะ นี่ลักษณะสิเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ารุ่นพี่เพิ่นบอกว่าอ่ามันจะมี เฮ็ดให้เมาให้หยังเราต้องต้มน้ำออกสองน้ำเราจึงค่อย แกงกินหรือว่าเราก็เอาใส่ซองฟรีซไว้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะลักษณะของ เห็ดผึ้งแม่มดต่างประเทศแต่ว่าดอกใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะพี่น้อง เวลายามกินก็กลัวกลัวกลัวแสบคักเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตไปล้างเห็ดแล้วก็ต้มน้ำออกสองน้ำก่อนเราจะได้แกงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พอได้แกงค่ะพอได้แกง พอกันวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะเด้อ